ห้าพระอรหันต์ ที่มีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน องค์ที่หนึ่ง หลวงปู่กาแก้ว หลวงปู่กาแก้วเกิดเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด พ่อชื่อทับแม่ชื่อนกเกิดที่เมืองเลย ต่อมาอยู่ที่เมืองอีสานหลายจังหวัด เมื่อเด็กๆเขาเรียกชื่อว่าแกละ โตขึ้นมาเขาเรียกชื่อว่าแก้ว หลวงปู่กาแก้ว บวชเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง อายุได้ สามสิบห้า ปี เหตุที่บวช เพราะรู้ธรรมสองข้อ ก็คือหนึ่งทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สอง เกิดแก่เจ็บตายเป็นของไม่เที่ยง บวชมาได้ห้าปีได้บรรลุธรรมขั้นหนึ่งโสดาบัน อยู่มาสองปีได้บรรลุธรรมขั้นที่สอง สกิทาคามี อยู่มาสิบห้าปีได้บรรลุธรรมขั้นที่สามอนาคามี และอยู่วัดต่อมาสิบห้าปี จึงออกธุดงค์เดินป่าไปทั่วเหนืออีสานและใต้ ธุดงค์ได้แปดปีได้บรรลุธรรมขั้นสี่ ได้เป็นพระอรหันต์อายุได้แปดสิบปีตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด หลวงปู่กาแก้วเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ออกเดินป่าสั่งสอนโปรดชาวบ้าน ในเมืองเหนืออีสานใต้ ในนามพระธุดงค์องค์หนึ่ง โดยไม่มีใครทราบว่าเป็นพระเถระหรือพระอรหันต์ หลวงปู่กาแก้วพักอาศัยอยู่ที่ป่าหิมพานต์เมืองเลย หลวงปู่มีชีวิตอมตะ นับถึงวันนี้ตอนที่แฟนเพจได้อ่านโพสต์นี้ ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ หลวงปู่กาแก้วมีอายุ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ปี บัดนี้ยังมีชีวิตอยู่ หลวงปู่กาแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้พระครูเทพโลกอุดรและหลวงปู่พรหมโพ ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่กาแก้วเป็นพระอรหันต์อยู่แล้ว หลวงปู่กาแก้ว เป็นผู้นำพระบรมธาตุพระเต้านมของพระพุทธเจ้า จากเมืองลังกามาสร้างที่นครพนมเรียกชื่อว่า พระบรมธาตุพนม เจ้าก่อแก้วเป็นผู้สร้าง สร้างเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ นับถึงวันนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระบรมธาตุพนมสร้างมาเป็นเวลา แปดร้อยเก้าสิบสี่ ปี องค์ที่สองพ่อท่านแก้ว หลวงปู่แก้ว ผู้สร้างพระศรีมหาธาตุคินตะเมืองคินยองวัดลำเจียก หรือพระบรมธาตุเจดีย์ นครศรีธรรมราช ปัจจุบันคือพ่อท่านแก้ว พ่อท่านแก้ว เกิดวันศุกร์ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกปีระกา ตรงกับพุทธศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เป็นคนชนชาติคินยอง อายุได้สิบหกปีบวชเนนอายุสิบแปดปีเนนแก้วได้บรรลุธรรมขั้นหนึ่งโสดาบัน จึงได้เป็นพระภิกษุสงฆ์ เมื่ออายุได้สิบแปดปีเรียกกันทั่วไปว่าพระแก้วหรือต้นแก้ว เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีระกา พระแก้วตั้งวัดใหม่ที่ชายทะเล หาดทรายขาวหรือหาดทรายแก้ว ชื่อว่าวัดลำเจียก ตั้งวัดมาได้สองปีพ่อท่านแก้วได้บรรลุธรรมขั้นสองสกิทาคามี เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด อยู่มาแปดปี พ่อท่านแก้วได้บรรลุธรรมขั้นสามอนาคามีเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีจอพ่อท่านแก้วเดินทางไปเมืองลังกา กับเรือสินค้าเพื่อนชาวจีนเพื่อขอพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้าจากเมืองลังกา มาสร้างที่วัดลำเจียกเมืองคินยอง พุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก พ่อท่านแก้วเริ่มสร้างพระบรมธาตุเจดีย์เมืองคินยอง เป็นพระบรมธาตุศิรัตกับพระมังสาพระเศียร จึงสร้างพระบรมธาตุเจดีย์เป็นรูปทรงพระเศียร มีพระปิ่นเกศทองคำพระศรีมหาธาตุคินตะ ใช้เวลาก่อสร้างสองปีเต็ม เสร็จเมื่อขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดปีเถาะ ตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด พ่อท่านแก้วจัดงานสมโภชเจ็ดวันเจ็ดคืน และต่อมาจัดงานสมโภชพระบรมธาตุเจ็ดปีต่อหนึ่งครั้ง ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดสร้างพระบรมธาตุเจดีย์เสร็จ อยู่มาสองปีตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พ่อท่านแก้วได้บรรลุธรรมขั้นสี่เป็นพระอรหันต์มีชีวิตอมตะและอยู่ดูแลพระบรมธาตุเจดีย์ตลอดกาล นับถึงวันนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พ่อท่านแก้วมีอายุได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีบัดนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ องค์ที่สาม พระครูเทพโลกอุดร พระครูเทพโลกอุดรเป็นชื่อสมญานาม โลกอุดรมาจากคำว่าโลกุตระแปลว่าคนเหนือโลก พระครูเทพโลกอุดรพ่อชื่อคำแม่ชื่อกบ เมื่อเด็กๆชื่อแจ็ค เกิดเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่เขาเรียกชื่อว่าคง เป็นคนเมืองเหนือ เมื่ออายุได้ สามสิบสี่ ปี ตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยสาม บวชเป็นพระ ชื่อว่าหลวงพ่อคง เหตุที่บวชเพราะได้มองเห็นธรรมข้อหนึ่ง คือสว่างสะอาดสงบ พระครูเทพโลกอุดรบวชที่วัดพระแก้วมรกตในภาคอีสาน มีหลวงปู่กาแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ และวัดนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดเกาะหลัก เพราะวัดนี้มีเสาหินเป็นหลัก บวชมาได้สองพรรษาหลวงพ่อคงได้บรรลุธรรมขั้นหนึ่งโสดาบัน อยู่มาสามพรรษาได้บรรลุธรรมขั้นสองสกิทาคามี อยู่มาห้าพรรษาได้บรรลุธรรมขั้นสามอนาคามี ต่อมาอีกสิบพรรษาหลวงพ่อคงออกธุดงค์เดินป่าพักกลางป่าเหนืออีสานใต้ จนอายุได้แปดสิบห้าปี ตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ หลวงพ่อคงได้บรรลุธรรมขั้นสี่เป็นพระอรหันต์มีชีวิตอมตะอยู่เหนือโลก พระครูเทพโลกอุดรอยู่ประจำเมืองเหนือ และยังมีชีวิตอยู่ นับถึงวันนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระครูเทพโลกอุดรมีอายุได้ เก้าร้อยแปดสิบเก้า ปี พระครูเทพโลกอุดรยังสั่งสอนโปรดชาวบ้านอยู่ทางเหนืออีสานใต้โดยไม่ปรากฏนาม ส่วนมากเรียกตามชื่อที่พบเห็น เช่น พระคำแพง พระพงโพ หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ดำและอื่นๆอีกมากมายเครื่องบูชาพระครูเทพโลกอุดรก็คือดอกมะลิสดหนึ่งช่อ เทียนขาวสองเล่มธูปหอมห้าดอก หลวงปู่กาแก้วพระอุปัชฌาย์ผู้บวชพระครูเทพโลกอุดรเป็นพระอรหันต์มีชีวิตอมตะ พระครูเทพโลกอุดรยังเป็นอาจารย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าด้วย องค์ที่สี่ หลวงปู่โพรงโพ ที่เรียกชื่อนี้เพราะผู้พบเห็นได้เห็นหลวงปู่อาศัยอยู่ที่โพรงต้นไม้ต้นโพจึงเรียกว่าหลวงปู่โพรงโพ ภาษาเหนือเรียกว่าโพงโพ ภาษากลางเรียกว่าโพรงโพ หลวงปู่โพรงโพบิดาชื่อว่าพ่อคำแม่ชื่อว่าแม่แก้ว ส่วนหลวงปู่เดิมชื่อกาบเกิดเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ก่อนบวชเป็นนักแสวงบุญ หลวงปู่บวชเมื่ออายุได้ สี่สิบห้า ปีซึ่งตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหตุที่บวช เพราะได้พิจารณาเห็นว่า เกิดแก่เจ็บตายเป็นของไม่เที่ยง หลวงปู่บวชที่วัดแก้วสาริกา ซึ่งอยู่ในป่าเมืองเหนือ บัดนี้วัดนี้ไม่มีพระสงฆ์แล้ว พระอุปัชฌาย์ที่บวชให้หลวงปู่พรงโพคือหลวงปู่กาแก้วซึ่งเป็นพระอรหันต์ ปัจจุบันอยู่ที่ป่าหิมพานต์เมืองเลย และยังมีชีวิตอยู่หลวงปู่บวชได้สองปี ได้บรรลุธรรมขั้นหนึ่งโสดาบัน อยู่มาห้าปีได้บรรลุธรรมขั้นที่สองสกิทาคามี อยู่มาอีกสองปีได้บรรลุธรรมขั้นที่สามอนาคามีอยู่วัดต่อมาอีกสามปีจึงออกธุดงค์ในป่าเมืองเหนือธุดงค์อยู่ได้แปดปี ได้บรรลุธรรมขั้นสี่เป็นพระอรหันต์ตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า นับอายุได้หกสิบห้าปี หลวงปู่พรงโพได้บรรลุธรรมขั้นสี่ เป็นพระอรหันต์เมื่ออายุได้หกสิบห้าปี ออกเผยแพร่ศาสนาสอนชาวบ้านในเมืองเหนืออีสานใต้ และที่อื่นทั่วทิศ ในนามพระธุดงค์องค์หนึ่งมีรูปร่างผอมสูงโดยไม่มีใครทราบว่าเป็นพระเถระหรือไม่ แล้วหลวงปู่จะไปพักอาศัยอยู่ที่โพรงต้นโพในป่าเขาแก้วเมืองเชียงตุงนับถึงวันนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลวงปู่พรงโพมีอายุได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ปีและยังมีชีวิตอยู่ หลวงปู่มีชีวิตอมตะยังเป็นอาจารย์ของหลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเท่าอีกด้วย องค์ที่ห้าพระแก้วมรกต พระแก้วมรกตเหตุที่ชาวบ้านเรียกชื่อนี้เพราะเดิมชื่อแก้วผิวดำใสเหมือนแก้วชาวบ้านจึงเรียกว่าพระแก้วมรกต พระแก้วมรกตเกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ที่เมืองเหนือสุด พ่อชื่อเต้งแม่ชื่อแบง มีพี่น้องสองคนเป็นผู้ชายทั้งสองคน พระแก้วมรกตเป็นพี่ชื่อแก้วน้องชื่อแตงจากเมืองเหนือ พ่อแม่ไปอยู่เมืองเลยแล้วไปอยู่ที่บ้านแครงเมืองพะเยา พ่อแม่พาชายแก้วไปฝากวัดให้อยู่กับหลวงพ่อแก้ว วัดรามแก้วเมืองพะเยาบัดนี้วัดนี้ยังมีอยู่ ชายแก้วอยู่วัดอายุได้ยี่สิบปีหลวงพ่อแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ เหตุที่บวชเพราะเลื่อมใสในพุทธศาสนา พระแก้วอายุได้สามสิบปีได้บรรลุธรรมขั้นหนึ่งโสดาบัน อยู่มาอายุได้สามสิบห้าปีได้บรรลุธรรมขั้นสองสกิทาคามี อยู่มาอายุได้สี่สิบห้าปีได้บรรลุธรรมขั้นที่สามอนาคามี อยู่วัดต่อมาจนอายุได้ห้าสิบปี จึงออกบิณฑบาตแสวงบุญเดินป่า พักแรมกลางป่าจนอายุได้ห้าสิบแปดปีพระแก้วมรกตได้บรรลุธรรมขั้นสี่ ที่กลางป่าเมืองพะเยา เมื่อวันเพ็ญเดือนสิบสองตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ได้เป็นพระอรหันต์เมื่อได้เป็นพระอรหันต์แล้ว รู้สึกว่าทุกอย่างหมดไปนึกสิ่งใดได้สิ่งนั้น พระแก้วมรกตได้บรรลุธรรมขั้นสี่ เป็นพระอรหันต์เมื่ออายุได้ห้าสิบแปดปี และได้ออกสั่งสอนชาวบ้านทางภาคเหนืออีสานใต้และทุกทิศในนามพระผู้สูงอายุองค์หนึ่ง หน้าตาปกติไม่มีใครทราบว่าชื่ออะไร อายุเท่าไหร่เป็นพระเถระหรือไม่ พระแก้วมรกตสั่งสอนชาวบ้านแล้วจะกลับไปที่พักอยู่ที่ป่าหิมพานต์เมืองพะเยา และจะพักประจำอยู่เมืองนี้นับถึงวันนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นับอายุได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ปีมีชีวิตอมตะ พระแก้วมรกตบอกว่า พุทธศักราช สองพันหกร้อย พระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่ จะออกมาสั่งสอนชาวบ้าน ให้เห็นความจริงของศาสนาพุทธ และมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาตอนนั้นจะมีพระอรหันต์เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยองค์ พระแก้วมรกตที่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของไทยสร้างที่เมืองหลวงของลาว ผู้สร้างคือพระศรีเจ้าลาวเจ้าเมืองลาว สร้างด้วยหินแก้วบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า พระมังสะสมองในพระเกศพระแก้วมรกต สร้างเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นับถึงวันนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อายุได้ หนึ่งพันสามร้อยแปด ปี ต่อมาพระศรีเจ้าลาวผู้สร้างพระแก้วมรกตได้ออกบวชได้เป็นพระอรหันต์ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พระอรหันต์ทุกองค์เป็นผู้สำเร็จอริยธรรม พระอรหันต์ทุกองค์ ไปได้ทุกเวลาทุกที่ในเวลาเดียวกัน ท่านใดต้องการพบพระอรหันต์ถ้าท่านมีบุญบารมี มีความศรัทธาที่แท้ ท่านอาจจะได้พบสมตามความปรารถนาในทุกที่ทุกเวลา แค่มีศีลห้าก็เท่ากับว่า ท่านพบพระอรหันต์แล้วละ พระคาถาพระเจ้าห้าองค์ นะโมพุทธายะ เมื่อพบอันตรายให้ภาวนาแล้วตั้งจิตให้มั่น และจะแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สาธุ